หลังจากคนที่แล้วใช่ไหมคะเราก็โดนตำหนิต่อว่าจากคนรอบข้างว่าเนี่ยก็เพราะมึงเป็นคนมีอะไรไม่พูดไง
อืม
พอถึงวันนึงทนไม่ไหวมันก็ระเบิดมึงทำอย่างนี้ไม่ถูกนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยตั้งปณิธานอันใหม่ว่าโอเคสำหรับคนนี้มีอะไรฉันจะพูดฉันจะไม่เก็บอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอเริ่มมีอะไรเงี้ยแม่ไม่ชอบเลยอะทำไมกินอีกแล้วอะทำไมไปเจอเพื่อนอีกแล้วอะอีกฝ่ายก็เริ่ม
ค่ะ อืม
รู้สึกว่ามันเหมือนเราไปบงการชีวิตเขาเขาก็
อืม
รู้สึกถึงความอึดอัดทะเลาะกันหนักมากจนจะเลิกกันค่ะคือจะ
ทะเลาะกัน
อืม
เลิกกันเลยก็คือมันเราก็ไม่ไหวแล้วอะเราก็รู้สึกว่าแบบทำไมต้องมาต้องอะไรแบบนี้แบบพูดเรื่องเดิมๆแบบน่าเบื่อแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพี่เราเลิกกันปะ
อืม
คือคบกันได้ประมาณสักปี2ปีอะค่ะ
จอยพูดเองเหรอ
จะพูดเองว่าแบบพี่เราเลิกกันไหมกับเรื่องแบบนี้
ทั้งที่จริงเขาก็ไม่ได้เจ้าชู้
ไม่ได้เจ้าชู้ค่ะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเจ้าชู้เลย
แต่มันคือการ
แล้วเราเข้าไปกังวลกับเขาเรื่องอะไร
อืม
คือเราขอไว้ว่าคือคุณไปกินกับเพื่อนเนี่ยเราไม่ว่าแต่ว่าถึงบ้านแล้วให้บอกเราบางทีเราก็เป็นห่วงว่าแบบถึงบ้านหรือยังปลอดภัยไหมช่วงแรกเขาไม่ได้ทำเลยบ่อยๆเราก็รู้สึกว่าแบบสิ่งแค่ขอแค่นี้ทำไมทำให้ไม่ได้
อืม อืม อืมค่ะเพื่อนสายลับของหนูยังอยู่หรือเปล่าล่ะคะ
ยังอยู่
โอเค
แต่ว่าไม่ต้องไปตามแล้วค่ะอันนี้เขาก็ไม่ได้โกหกเขาก็บอกตลอดว่าไปไหนทำอะไรอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ นั่นแหละเพราะนั้นหนูต้องไว้ใจได้แล้วเพราะว่าหนูก็มีเพื่อนสายลับอยู่ค่ะแต่บางทีเนี่ยวันนั้นตอนที่หนูบอกเลิกหนูตั้งใจเลิกจริงๆหรือแค่รู้สึกว่า
เลิกจริงๆค่ะ
เราจะกดดันบางเรื่องให้เราได้ในสิ่งที่เราอยากได้
วันนั้นนะรู้สึกว่าเลิกจริงๆนะคะพี่อ้อยคือเรารู้สึกจริงๆว่าคือถามว่าจะเสียใจไหมถ้าเลิกคือคงเสียใจแต่เรารู้สึกว่าแบบเราก็ไม่อยากเหนื่อยกับปัญหาอันนี้อีกแล้วอะฉันไม่อยากเสียใจ
ค่ะ แล้วทำไมถึงส่งข้อความไม่ได้
บางที เมาใช่ไหมคะดื่มมากเมาแล้วก็หลับไปเลยถึงบ้านก็หลับ
อ๋อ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  ค่ะเพราะพี่เข้าใจอารมณ์คนรอคอยเหมือนกันนะแล้วมันก็คือห่วงไงว่าเดี๋ยวก่อ่นนะเมาขับรถหรือเปล่าถึงบ้านแล้วใช่ไหมคือบางคนอ่ะถึงขั้นที่ไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะแต่นอนไม่หลับไปเลยถึงเช้า
ใช่คือคนรอ ใช ใช่ค่ะ ใช่
เพราะรอว่าเฮ้ยทำไมถึงไม่มีข้อความส่งมาล่ะว่าเอ้ยเธอปลอดภัยหรือเปล่า
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
พี่อ้อยพูดจากเรื่องส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่ค่ะเพราะว่าสามีไม่กินเหล้าเลย
อ๋อจ้า
<laughs> ก็เลยเอาจริงๆก็มันแต่จริงอย่างที่น้องจอยบอกมันจะตัดเรื่องนี้ออกไปได้อีกเยอะเลยถ้าเกิดบังเอิญว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่เที่ยว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายเราแก้ปัญหานี้ยังไง
นะคะ
ก็คือบอกกับเขาเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเค
ค่ะ
เขาเดี๋ยวเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้
ค่ะ
ซึ่งวิธีการแก้ก็คือก็แค่บอก
แค่บอกเราบอกว่าไม่ได้เรื่องใหญ่เลยคือก็แค่บอกถึงบ้านเนี่ยมีสติสักนิดนึงเพื่อบอกเราว่าถึงบ้านแล้ว
เออ
แล้วเขาทำไหม
ทำค่ะทำก็จบ
แล้วก็เลยจบ
แล้วจอยก้าวข้ามผ่านไอ้ความกลัวคนเจ้าชู้มาได้ยังไง
ค่ะ
พอเขาให้เราไปทุกที่กับเขาปาได้เลยพี่อยู่คนนี้เช็คได้เลยโทรหาเพื่อนคนนี้ก็ได้อะไรคือเขาเปิดทุกอย่างแล้วก็การที่เราไปอยู่ในโลกของเขาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบ
อืม
เอาจริงๆอย่างที่บอกเนาะปัญหาแบบเนี้ย แค่มันมีความตั้งใจที่จะแบบอยู่ด้วยกันมันก็แก้ได้ง่ายๆเลยแต่ทำไมกับบางคนมันทำไมมันแก้ไม่ได้สักทีนะมันยากจังเนี่ย
ใช่ใช่ มันเหมือนกับเราพูดคำว่าเฮ้ยรักกันต้องเชื่อใจกันน่ะแต่พี่อ้อยจะเห็นความสำคัญเสมอคือทำตัวน่าไว้ใจหรือเปล่า
ใช่
เอาเท่านี้ก่อน เพราะฉะนั้นไอ้การทำตัวน่าไว้ใจเดี๋ยวไอ้ความไว้ใจมันมาเองแหละ
ใช่ค่ะ
นะคะ
คือตอนนี้คือก็ปล่อยแล้วค่ะอยากไปไหนก็ไป
แล้ว นี่
จริงๆคือ
จริงแล้ว
จริงอยากไปไหนก็ไปถึงบ้านก็บอกแค่นั้นเอง
ตอนนี้คบกันมากี่ปีแล้ว
7
ท่องเลข7ไว้ตลอด717
แต่มันเป็นตัวเลขที่แบบ
7ค่ะ
มันจะเรียกก็เรียกว่าบังเอิญก็ได้เนอะ
บังเอิญค่ะ
แล้วคุยกันเรื่องแต่งงานในปีที่
ปีที่7ค่ะ ปีที่7พอดีค่ะ
เขาเอ่ยหรือเราเอ่ยหรือ
คุณแม่ค่ะคุณแม่พี่โต้งเป็นคนขอ
ค่ะ
ใช่ค่ะคือพี่เขานี่ไม่มีความแบบ หวานใดๆหรืออะไรใดๆเลยค่ะคุณแม่เป็นคนขอ
ค่ะ เจออาถรรพ์เลข 7มา2ครั้งพอขึ้นปีที่7ของคนนี้ หวาดไหมคะ
หวาดค่ะ
เลยแก้เคล็ดด้วยการแต่งงานเลย
<laughs> หวาดค่ะเพราะว่าแอบกลัวแอบเช็คความรู้สึกตัวเองตลอดด้วยว่าความรู้สึกแบบเดิมๆกลับมาหรือเปล่าเหม็นหน้าหรือยังเบื่อหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีด้วย
อืม อื ม
แต่ตอนนี้คือเพิ่งมั่น
เพิ่งมั่นไปค่ะเมื่อตอนกุมภาค่ะ
อ๋อมอง
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ดีไหมคะ
แล้วก็มีการจริงๆเซตวันไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะปลายปี
แต่งเมื่อไหร่ นั่นก็คือวันที่
วันที่14พฤศจิกาค่ะ
หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความราบรื่น
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เรื่องของความสัมพันธ์นะหมายความเรื่องของการจัดงาน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็หวังว่า
ด้วยเงื่อนไขต่างๆจะ
ด้วยเงื่อนไขต่างๆค่ะ
อืมค่ะ
สามารถจัดได้เอาเฉพาะความรักนะจ๊ะ
ค่ะ
อืม
777 ก็21 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าถ้าพูดถึงในวงการจริงๆแล้ว
ค่ะ
จอยอยู่ในวงการมา 24-25 ปีมา
ใช่ค่ะ นานมาก
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราเห็นเขาตั้งแต่เขาเป็น ฟ้าใสหรือเปล่า
นี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเห็นจอย
่
ชลธิชาพี่จะรู้สึกว่าเขายังคงเป็นเด็กคนนั้นน่ะ
โนขอบคุณค่ะ
เด็กหญิงจอยเสมอแต่แค่เป็นเด็กที่สวยขึ้นมากเท่านั้นเอง
ขอบคุณ แน่
Club Friday Show.